ค่ะเพื่อนๆคืนนี้นะคะกิ๊กก็มีของเล่นใหม่นะคะ มาให้ได้ test ได้ลองกันอีกแล้วนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่ของแบรนด์มาดามกิ๊กกี้นะคะ จะบอกว่าคลิปนี้กิ๊กมีมาแจกให้ test ฟรีด้วย แต่ว่าขอค่าส่งแค่ 50 บาทขอค่าส่ง 50 บาทจะส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะจ๊ะอันนี้ก็ ทักไปที่ เพจมาดามกิ๊กกี้นะคะ จะเป็นตัวมาร์คทองคำหน้าใสนั่นเอง นะคะ ตัวนี้จะเป็น sleeping mask นะคะ ก็คือหลังจากล้างหน้าเสร็จเช็ดหน้าได้ cleansing เสร็จแล้วเอาเอล่าเสร็จแล้วเนาะก็ล้างด้วยโฟมอะโวคาโด2รอบเสร็จแล้วนะคะ กิ๊กก็จะลงด้วยนี่ค่ะ มาร์คทองคำตัวนี้ เขาร่ำลือกันมากๆนะคะ ว่าใช้แล้วแบบหน้าใสเวอร์ นี่นะคะ ลงไปไม่ต้องล้างออกนะคะ เขาจะมีความเย็น เย็นผ่อนคลายสบายกลิ่นละมุนเหมือนทำสปานะคะ เป็นเคล็ดลับการสวยอมตะนะคะของ ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้นะคะ อันนี้ใช้ได้บ่อยสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งจะดีมาก ตัวนี้เป็นมาร์ค sleeping mask สูตรเข้มข้นนะ ช่วยในเรื่องของแบบฟื้นฟูผิวได้ดีมาก คือไม่รู้ว่าจะอธิบายว่าดียังไงแต่แบบคนใครใช้ก็รักทุกคนอ่ะเอางี้เอาไปลองเอง กิ๊กแจกให้นะคะ100คนแรกนะ100คนแรกนะคะซองหนึ่งน่าจะมาร์กได้ประมาณ3ครั้งนะ1ถ้าคนหน้าใหญ่ๆหน่อยก็จะประมาณ2ครั้งนะ ก็คือ1ซองเนี่ยอันนี้เป็นตัวทดลองน่าจะขายอยู่ประมาณถ้าคนขายก็ประมาณ59บาทนะ อันนี้ก็คือฟรีกิ๊กให้ฟรีนะคะ100คนแรกแต่ขอค่าส่ง50บาทจะส่งฟรีนะ โอเคปะ จะส่งให้ฟรีถึงบ้านเลยเอาไปลองใช้นะคะอันนี้คือไม่ต้องลองหลายครั้งนะลองครั้งเดียวก็รู้แล้วว่าดีคือให้กิ๊กอธิบายอ่ะกิ๊กไม่รู้จะอธิบายยังไงคือมันโอเคมากแล้วมันก็ดีมากบางคนก็บอกเอ้ยก็ใช่ดิหน้าพี่กิ๊กดีอยู่แล้วอ่ะงั้นก็ง่ายๆสั้นๆนะคะเอาไปลองใช้ฟรีกันเอง100คนแรกนะ100คนแรกนะคะทักมานะคะที่เพจมาดามกิ๊กกี้นะแล้วก็ แจ้งชื่อที่อยู่มานะคะขอค่าจะส่ง50บาท จะส่งฟรีเลย ให้100คนแรก อ่ะอยากรู้ว่าดีไปลองค่ะเพราะว่าตัวขายจริงจะอยู่ประมาณ390บาท50กรัมนะคะอันนี้ ไม่ต้องล้างออกนะมาร์กเสร็จแล้วก็นอนได้เลยค่ะตื่นเช้ามาพรุ่งนี้น่าจะสวยใสเปล่งประกายแล้วก็ทาแป้งติดหน้าดีเวอร์นะคะเหมาะมากสำหรับคนที่แบบผิวดีอยู่แล้วหรือไม่ได้มีสิวอักเสบเยอะใช้เลยตัวนี้เลิศบอกเลยว่าแบบที่สุดอะมันเหมือนการทาครีมบำรุงประมาณ 7-10 วันอะแต่นี่คือการมาร์กหน้าสุดเข้มข้นแล้วก็มันเย็นสบายมากจ้ะเพื่อนๆ